สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Aod Angpao ครับ วันนี้ผมจะมาทำต้มจืดนะครับ วุ้นเส้นผักกาดขาวหมูเด้งนะครับ เครื่องปรุงก็ผมใช้ซุปคนอร์หมูนะครับ แล้วก็มีหมูเด้ง มีเห็ดหลินจือ แล้วก็ดอกไม้จีนนะครับที่ใส่ อันนี้เราน้ำเดือดแล้วเราลดไฟลงนะครับ ก่อน แล้วก็มาใส่วุ้นเส้นนะครับที่เราแช่น้ำไว้ จากนั้นเราก็เร่งไฟนะครับ แล้วก็ทำการคนวุ้นเส้นให้ทั่วนะครับ ให้กระจายตัวนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมบันทึกเทป อัดบันทึกไปแล้วมันลบไปแล้วมันหาย เลยได้ขั้นตอนนี้มานะครับ ก็ดูแค่นี้ก็ได้นะครับ ก็คือไม่ยากครับ ก็ใส่เครื่องปรุง น้ำปลา น้ำตาล แล้วแต่เราตามชอบ ปรุงรสตามชอบที่เราต้องการเลยได้เลยครับ ครับ ก็ตั้งให้น้ำเดือดนะครับ แล้วเราก็ใส่ผักกาดขาวนะครับลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคนอีกครั้งนะครับ คนให้ผักมันเข้ากันทั่วๆนะครับ ให้ผักสลบนะครับ แล้วเราก็มาใส่นี่ครับ ลูกตังโอนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ก็คนให้ทั่วครับ ก็จากนั้นก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัวนี้ ไม่ยุ่งยากครับ ง่ายๆ ทำง่ายๆครับ อร่อยด้วยครับ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ